มา มาต่อกันเลยตัดภาพมาที่ยามมื้อเช้าบัดนี้ฉันก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าตามเคยน้องๆสามคนนี่ก็ทยอยตื่นพร้อมกันจากนั้นก็พากันอาบน้ำอาบในแต่ว่าอาบน้ำแล้วก็ยังอยู่ในสุดนอนอยู่เด้ <laughs> แล้วฉันก็ได้ย่างแต่แลนแต่แลนลงมาเอาบรรยากาศอยู่ทางล่างหญิงน้องอัดซื้อเฮียนหลังแบบเนี้ยสองหลังติดกันเลยเด้ก็คือหลังนึงไว้ให้เจ้าของกับลูกนอนอีกหลังนึงไว้ให้แม่บ้านนอนประมาณนี้นะปื๊ดสุดยอดบ่คักจากนั้นกลับเข้ามาในบ้านก่อนสิย่างเข้าบ้านผมเคยเห็นอยู่กระจกว่างหันบ่ว่าแม่นสัตว์ประหลาดอยู่ใน The Lord of the Ring ซ่องกระจกมาที่ได้ได้บ่ก่อนแก้วก่อนคำ <laughs> ย่างเข้ามาก็มาพ้อผ้าขาวรถค่ะแม่บ้านกับพี่สาวน้องอัดก็เตรียมต้มข้าวต้มกับทอดหมูไว้เลยหลังจากนั้นคุณแม่ก็ได้ฟ้าวซัดกินซัดกินก้อนหมูเพราะว่าหยังตีก็ต้องกินยาแล้วฉันก็สิมาเตรียมแต่งหน้าค่ะหญิงเอ้ยฉันอยากสิบอกความอุจุอาจาของฉันพอแต่มาฮอดก้อนแก้วก้อนคำถามวางในหูบ่เอาเธอเอารองเท้าบาใบมาให้ฉันบ่ดิแม่หญิงฉันลืมสนิทนางวางในหูบ่ฉันแต่งตัวบักดีเธอเสียฉันใส่กับเกิบขีบบ่นางก็ได้ขับรถไอซิมอออกไปตั้งหกโมงเช้าพุ่นเด้ไปหาตะเวนซื้อร้านขายรองเท้าแต่ว่าก็บ่มีค่ะแม่บ้านของน้องอัดว่าแต่เช้าปานนี้มันบ่มีร้านใดเปิดดอกพอดีน้องอัดบอกวางในหูบ่พี่แมนใส่ของแฟนอัดก็ได้ค่ะพนาหญิงเอ้ยเกรงใจน้องมันไปอีกเวลาประมาณเกือบสี่สิบนาทีนกกระย่างกับแปลงโฉมเรียบร้อยแล้วค่ะนี่พูนบูบินกับลุงแม่นเพิ่นบ่ออกจากข้างกันได้ได้สู่ติดกันคักติดกันแน่หญิงฉันแต่งตัวออกมาแล้วซุ่มน้องๆแล้วก็ก่อนแก้วก่อนข้ามมาในหูบ่เอามาคือยายท่องเลื่อนเถอะปะนะ <laughs> พอแต่ฉันแต่งตัวเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ได้เตรียมตัวค่ะไปบัดนี้เฮาสิมุ่งหน้าไปหาจุดหมายปลายทางของเฮาได้เลยก็คือไปที่กรุงเทพมหานครค่ะมี Ford Everest คันนี้เต็มรถอาญาค่ะ <laughs> บูบินนี่ก็เพิ่นบ่ยอมไปไสเลยเด้นั่งกับแม่กับบ่นั่งเพิ่นขอนั่งนำลุงแม่นอย่างเดียวค่ะน้องอัดนั่งวางในหูบ่คอยดูเถอะพี่แมนกลับนะมีร้องตามแน่นอนน้องอัดว่า <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็มาฮอดจุดหมายปลายทางมองที่เฮามาก็อยู่แถวๆรังสิตโรงแรมอามารีฉันเว้าถูกบ่ <laughs> มาฮอดหญิงชะนี่ดูก็ตื่นตาตื่นใจบ่คักก็บ่ได้ตื่นตาตื่นใจแต่ฉันได้หญิงน้องๆได้เด้อแกล้งปองแปงคือกันอู้พากันตื่นตาตื่นใจนำเอื้อยบ่คักเลยคือมื้อนี้มารับรางวัลฉันก็มารับผู้เดียวนั่นล่ะแต่ฉันอยากให้น้องๆมานำคือเอาง่ายๆฉันอยากให้ทุกคนอยู่ในช่วงทุกเวลาของฉันจังซี่นะพอแต่เอ่ยปากชวนน้องๆทั้ง สามสี่ คนเนี่ยก็โอเพนบ่คักเลยเด้ไปไปไปได้คือแบบแต่ละคนบ่ได้ห่วงเลยนะว่าผัวสิอยู่สิกินจังใด <laughs> ขนาดบอกว่าไปนอนค้างคืนอยู่หม่องอื่นเด้พวกนางก็พากันบอกวางในหูบ่ไม่มีปัญหาไปได้อยู่แล้วงานก็เริ่มบ่ายโมงพวกฉันมาฮอดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงต้มที่พากันกินไปมื้อเช้าก็เริ่มย่อยแล้วเนาะก็บ่รู้ว่างานบ่ายโมงน่ะสิแล้วตอนใดก็เลยพากันมาหาอิหยังกินก่อนมาฮอดเนาะหญิงคุณแม่อยากกินชาไทยค่ะก็ฟ้าวสั่งชาไทยมากินเลยหลังจากนั้นน้องอัดนั่งก็นำเสนอเนาะเอาผัดไทยกุ้งแม่น้ำกันไหมทุกคนก็โอเคห้าหกเจ็ดคนสั่งอย่างเดียวกันเลยค่ะผัดไทยกุ้งแม่น้ำทั้งเบิด <laughs> ส่วนฉันนะหญิงกินได้แต่ผัดไทยเด้แต่พ่อแต่อยากซิมกุ้งเนาะก็ว่ามันหอมเนาะหญิงเอ้ยพ่อแต่ซิมเข้าไปเลี่ยนบ่คักฉันก็ได้ฟ้าวบีบบักนาวใส่ปากบักเลี้ยวเนาะกระสันหักแตกค่ะๆ <laughs> หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ทำลายล้างอาหารที่อยู่บนโต๊ะบ่เหลือหอดหัวกุ้งค่ะ <laughs> แล้วเฮาก็มาจัดระเบียบสังคมอยู่ในห้องน้ำต่อแล้วเบิ่งอีหนึงน่าเกลียดบ่คักยืนกิ้มแขวอยู่ <laughs> พอแต่เวลาบ่ายโมงเฮาก็มุ่งหน้ามาหม่องงานเลยค่ะอันนี้คือทางเข้างานเฮาก็ต้องมาเบิ่งก่อนว่ามีรายชื่อเฮารับรางวัลบ่บ่แม่นว่าสิแต่งตัวมาเกอ <laughs> มีอยู่ค่ะมีรายชื่อฉันอยู่หมายเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบหกบอกไว้เด้อล่ะอย่าพากันไปซื้อเลขเด้อล่ะ <laughs> พอแต่เข้ามาในงานหญิงเอ้ยอีนี่ย่างไปพ้ออีหยังฮู้บ่เขาปาดบักนาวไว้แต่กินกับชาฉันฟ้าวให้อีน้องจุฬามาไว้ไปหยิบไม่ฉันอีนี่ก็ไปยืนบีบใส่ปากอยู่หน้าถังขยะเลยค่ะเปียงแรกเปียงสองบ่พอบอกจุฬาวางได้ฮู้บ่แคทเอื้อยบ่พอแหมเอื้อยกินผัดไทยว่าหันเอื้อยเลี่ยนแห้งเอาให้เอื้อยอีกสองสามเปียงได้บ่ จุฬามาไว้นั่งกับ support ดีบ่คักนางบอกว่าในบอกเอื้อหยิบเอาเลยหยิบเอาเท่าไหร่ก็หยิบเอาเลยพะนะและนี่หญิงขนาดฉันหันมาเห็นขนมเค้กฉันยังอยากหักแหมท้องนี่มันแตกต่างจากท้องน้องมิวอีหลีได้สู่ท้องน้องมิวอยากกินแต่ของหวานกินขนมเค้กท้องนี่แหละจักเป็นจังไดอยากแต่แนวเล่าๆของสุ่มๆจังซี่แหมหญิงฉันอยากสิบอกว่าวิดีโอใน อี พี นี้นะยังบ่ทันได้ถึงขั้นตอนรับรางวัลเด้เพราะว่าหยังตีมันหลายสูคลิปน่ะอันนี้ฉันมาให้พวกเธอเบิ่งภาพบรรยากาศก่อนเข้างานเด้นี่พี่คนที่ใส่สุดแดงสุดไหมยาวๆนั่นน่ะเล่าก็เป็นผู้จัดการน้องอัดเล่าซื้อพี่โยเล่า support ดีบ่คักเลยเล่าก็หันไปถามน้องอัดวางได้หูบ่อัดเอาผลิตภัณฑ์ตัวเองมาไหมเนี่ยน้องอัดวางได้หูบ่อัดลืมค่ะอัดตื่นเต้นอัดลืมหยิบทุกอย่างเลยพี่โยระวางในหูบ่หญิงแต่พี่มีว่าซั่นอุ้ยเล่าเลิศบ่คักจากนั้นพวกเฮาสองคนก็ได้มาถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ค่ะนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ที่เราได้รับรางวัลก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ฉันกับก่อนแก้วก่อนคำใส่เองแล้วก็คงสิใส่ไปตลอดถ้าเกิดว่าเขายังขายอยู่ <laughs> ปาดสาวสุดแดงๆยืนถ่ายรูปอยู่นั่นคือคือนักเพาะกล้ามแท้ว่า <laughs> บรรยากาศงานท่านได้จบเด้มาเบิ่งคลิปหน้าเด้อตอนรับรางวัลน่ะ